สวัสดีครับ พบกับรายการ บอก เล่า ความ โครงการประกันรายได้เพื่อดูแลเกษตรกรชาวสวนยาง เป้าหมายเกษตรกร หนึ่งจุดแปดสาม ล้าน โอนเงินให้เกษตรกรสำเร็จเรียบร้อยแล้ว หนึ่งจุดสามสี่ ล้านราย เป็นเงินงบประมาณ หกพันแปดร้อยห้าสิบสามจุดเก้าหนึ่ง ล้านบาท การประกันรายได้ยางพาราปีสองงวดที่สี่ เคาะราคากลางอ้างอิงเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ได้มีการโอนเงินแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส โอนเงินให้เกษตรกรสำเร็จเรียบร้อยแล้ว หนึ่งจุดสามสี่ ล้านราย เป็นเงินงบประมาณ หกพันแปดร้อยห้าสิบสามจุดเก้าหนึ่ง ล้านบาท เกษตรกรสามารถตรวจสอบบัญชีของตนได้ที่ธกส โครงการประกันรายได้ยางพารา มีเป้าหมายเกษตรกรที่ หนึ่งจุดแปดสาม ล้านราย วงเงินงบประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ล้านบาท งบประมาณยังคงเหลือ สองพันแปดร้อยหกสิบสี่จุดศูนย์แปด ล้านบาท โดยการยางแห่งประเทศไทย กยท กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะส่งข้อมูลมาเดือนละครั้ง ถ้าหากราคายางต่ำลงมาก เงินที่เหลือก็อาจไม่พอต้องขอเพิ่ม แต่ถ้าราคายางสูงขึ้น งบที่เหลือนี้ยังพอใช้อยู่ สำหรับเงินส่วนต่าง คณะกรรมการกำหนดเกณฑ์ได้แถลงราคากลางอ้างอิง การขายตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ขอจ่ายเงินงวดที่สี่ จากการคำนวณราคากลางอ้างอิงในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ราคายางที่ประกันรายได้ หกสิบจุดศูนย์ศูนย์ บาทต่อ กิโลกรัม งวดนี้ราคากลางอ้างอิงการขาย ห้าสิบสี่จุดเก้าสาม บาทต่อกิโลกรัม จะได้รับชดเชย ห้าจุดศูนย์เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม สอง น้ำยางสด ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคายางที่ประกันรายได้ ห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม งวดนี้ราคากลางอ้างอิงการขาย สี่สิบหกจุดเก้าเก้า บาทต่อกิโลกรัม จะได้รับเงินชดเชย สิบจุดศูนย์หนึ่ง บาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคายางที่ประกันรายได้ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม ราคากลางอ้างอิงการขาย ยี่สิบจุดห้าสี่ บาทต่อกิโลกรัม เกษตรกรจะได้รับชดเชย สองจุดสี่หก บาทต่อกิโลกรัม โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางยังมีมาตรการคู่ขนานอีก แปด โครงการ เป็นโครงการจากรัฐบาลเพื่อยกระดับราคาคือ หนึ่ง โครงการสนับสนุนสินเชื่อผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ สอง การสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนแก่สถาบันเกษตรกรเพื่อใช้ในการรวบรวม สาม โครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรเพื่อรักษาเสถียรภาพ สี่ โครงการสต็อกสำรองเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางหรือสต็อก ห้าหมื่นหนึ่งพัน ตัน ห้า การส่งเสริมการใช้ยางในหน่วยงานภาครัฐ หก สนับสนุนสินเชื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่ผู้ประกอบกิจการยาง ยางแห้ง เจ็ด การสนับสนุนสินเชื่อเงินทุนหมุนเวียนแก่ผู้ประกอบการ กิจการไม้ยางและผลิตภัณฑ์ สองหมื่น ล้านบาท แปด ควบคุมปริมาณการผลิตเป้าหมาย สี่แสน ไร่ บอกเล่าความ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วย ขอบคุณครับ